เจงกิสข่าน ชื่อที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโกล ผู้สร้างจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แต่น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งของเขาอย่างลึกซึ้ง จากเด็กชายธรรมดาที่เกิดมาในตระกูลผู้นำเผ่าเล็กๆ บนทุ่งหญ้าของมองโกเลียอันกว้างใหญ่ สู่การเป็นผู้นำที่รวบรวมชนเผ่ามองโกลที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียว และขยายอาณาจักรจากเอเชียกลางไปจนถึงยุโรปตะวันออก เส้นทางชีวิตของเจงกิสข่าน เต็มไปด้วยการต่อสู้ การเอาชีวิตรอด และการพลิกผันที่น่าทึ่งตั้งแต่การสูญเสียพ่อในวัยเด็ก การถูกเนรเทศจากเผ่าของตัวเอง จนถึงการต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในถิ่นทุรกันดาร แต่ด้วยความชาญฉลาด ภาวะผู้นำ และวิสัยทัศน์อันกว้างไกลเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหมด และสร้างระบบการปกครองที่ก้าวหน้าในยุคนั้น ทั้งระบบไปรษณีย์การค้า ระหว่างประเทศ และการปกครองที่ให้เสรีภาพทางศาสนา คลิปนี้จะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสัมผัสเรื่องราวอันน่าทึ่งของบุรุษผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลก ผ่านการบอกเล่าที่มีชีวิตชีวาพร้อมภาพ และเสียงที่จะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทางไปกับกองทัพมองโกลในการสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของเขาเริ่มต้นอย่างยากลำบากในทุ่งหญ้ามองโกเลีย เมื่อเขาเกิดในตระกูลเล็กๆ ชื่อบอจิกินในช่วงปีคศ 1162 โดยมีชื่อแต่กำเนิดว่าเตมูจิน ชีวิตในวัยเด็กของเตมูจินเต็มไปด้วยความยากลำบาก เมื่ออายุเพียง 9 ขวบบิดาของเขาถูกวางยาพิษเสียชีวิต ทำให้ครอบครัวถูกทอดทิ้ง และถูกเนรเทศจากเผ่า เขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เตมูจินพร้อมกับมารดา และพี่น้องต้องหาอาหารจากการล่าสัตว์เล็ก และเก็บพืชผลในทุ่งหญ้าประทังชีวิต แต่ประสบการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้ กลับหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวมองโกลถือว่า การสมรสกับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าจะเป็นเรื่องมงคล เพราะจะทำให้มีบุตรได้เร็ว และภรรยายังให้คำแนะนำที่ดีๆแก่สามีได้ด้วย เมื่อเขาอายุได้ 8 ขวบ ก็ได้การหมั้นกับเด็กหญิงสาวชื่อบอเต้ไว้ก่อน เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นเมื่อภรรยาของเตมูจินถูกลักพาตัวไปเขาจึงเริ่มทำศึก โดยการเข้าโจมตีเพื่อยึดตัวนางคืนมา ชีวิตในวัยรุ่น เมื่อเตมูจินเติบโตขึ้น เป็นบุคคลที่มีพละกำลังมาก มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ในวัย 13 ปีเตมูจิน แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและความกล้าหาญเป็นครั้งแรก เมื่อเขาตามล่า และสังหารพี่ชายต่างมารดาของตนที่ขโมยปลา ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของครอบครัว แม้จะเป็นการกระทำที่รุนแรง แต่ในสังคม ชนเผ่าที่โหดร้าย การแสดงความเด็ดขาด เช่นนี้ กลับทำให้เขาได้รับการยอมรับและความเคารพจากผู้อื่น ช่วงวัยรุ่นของเตมูจินเต็มไปด้วยการเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นสำหรับการเอาตัวรอดในทุ่งหญ้าของมองโกเลีย เขาฝึกฝนการขี่ม้า การยิงธนู และการต่อสู้อย่างหนัก ทักษะเหล่านี้ไม่เพียงแต่จำเป็นสำหรับการล่าสัตว์เท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเป็นนักรบในอนาคต ความสามารถในการขี่ม้าของเขาโดดเด่นจนเป็นที่กล่าวขาน เขาสามารถควบม้าได้อย่างชำนาญแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ที่สำคัญไปกว่านั้น เตมูจินวัยรุ่น เริ่มพัฒนาทักษะทางการเมือง และการทูต เขาเรียนรู้ที่จะสร้างพันธมิตร ผ่านการแต่งงานและการเจรจา ในวัย 16 ปี เขาแต่งงานกับบอเต้ ซึ่งเป็นการแต่งงานที่ถูกจัดเตรียมไว้ตั้งแต่เขาอายุ 9 ขวบ การแต่งงานครั้งนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเผ่าของเขากับเผ่าของบอเต้ ในช่วงปลายวัยรุ่น เตมุจินเริ่มแสดงความสามารถในการเป็นนักการทูตที่เฉียบแหลม เขาเข้าใจดีว่าการสร้างพันธมิตรเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การมีกำลังทหารที่เข้มแข็ง การแต่งงานของเขากับบอเต้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานสำหรับการขยายอิทธิพลทางการเมืองในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างเตมุจินกับมารดาของเขา เฮเลน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมบุคลิกภาพของเขา เฮเลน เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและฉลาด นางสอนให้เตมุจินเข้าใจถึงความสำคัญของความสามัคคีในครอบครัว โดยใช้อุปมาอุปไมยที่มีชื่อเสียง นางหยิบลูกธนูขึ้นมาหนึ่งดอก และหักมันได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อรวมลูกธนูหลายดอกเข้าด้วยกัน กลับไม่สามารถหักได้ บทเรียนนี้ฝังแน่นในความทรงจำของเตมุจิน และกลายเป็นหลักการสำคัญในการรวบรวมเผ่าต่างๆ เข้าด้วยกัน ในช่วงวัยรุ่นเตมุจินยังได้พัฒนาความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจและการปกครอง เขาเรียนรู้ว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถรักษาอำนาจได้อย่างยั่งยืน การสร้างระบบการปกครองที่เป็นธรรมและการให้รางวัลแก่ผู้ที่จงรักภักดี เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กัน เขาเริ่มพัฒนาระบบการปกครองที่ผสมผสานระหว่างการใช้อำนาจแบบเด็ดขาด และการให้อิสระในการปกครองตนเองแก่เผ่าต่างๆ ที่ยอมอยู่ภายใต้การนำของเขา ความสามารถในการสังเกตและเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของเตมุจินวัยรุ่น เขาได้เห็นผู้นำเผ่าหลายคนล้มเหลว เพราะความโลภและความหยิ่งยโส เขาจึงพยายามรักษาความถ่อมตน และความระมัดระวังไว้เสมอ แม้จะมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ไม่เคยประมาทหรือดูถูกศัตรู การจัดการกับความขัดแย้งภายในครอบครัว เป็นอีกบททดสอบสำคัญในชีวิตวัยรุ่นของเตมุจิน นอกจากการสังหารพี่ชายต่างมารดาแล้ว เขายังต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาความสัมพันธ์กับน้องชายของตน การแข่งขันเพื่อชิงความเป็นผู้นำภายในครอบครัว เป็นเรื่องปกติในสังคมมองโกล แต่เตมุจินสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างชาญฉลาด โดยรักษาสมดุลระหว่างการแสดงความเด็ดขาด และการให้เกียรติสมาชิกในครอบครัว ทักษะการเป็นผู้นำของเตมุจินถูกพัฒนาขึ้นผ่านการทดสอบในสถานการณ์จริง เขาเรียนรู้ที่จะประเมินคนจากการกระทำมากกว่าคำพูด และให้โอกาสคนที่พิสูจน์ตัวเองว่ามีความสามารถและความจงรักภักดี ระบบการให้รางวัลตามความสามารถที่เขาพัฒนาขึ้นนี้ทำให้เขาสามารถดึงดูดผู้มีความสามารถจากเผ่าต่างๆ มาร่วมงานด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างเตมุจินกับจามูขาเป็นตัวอย่างที่ดีของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตวัยรุ่นของเขา ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนสนิท และพี่น้องร่วมสาบาน แต่ความทะเยอทะยานและการแข่งขันทางอำนาจทำให้ความสัมพันธ์นี้แตกสลาย การต้องต่อสู้กับเพื่อนเก่า เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด แต่ก็สอนให้เตมุจินเข้าใจว่าในการเมืองระดับสูง ไม่มีมิตรภาพใดที่จะยั่งยืน หากไม่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ร่วมกัน การพัฒนาความเข้าใจในเรื่องการค้า และเศรษฐกิจก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตวัยรุ่นของเตมุจิน เขาเห็นความสำคัญของเส้นทางการค้า และการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเผ่าต่างๆ ความเข้าใจนี้นำไปสู่การพัฒนานโยบายที่ส่งเสริมการค้า และการสื่อสารระหว่างภูมิภาคในเวลาต่อมา ความสนใจในวัฒนธรรม และความเชื่อของเผ่าต่างๆ ก็เป็นลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของเตมุจินวัยรุ่น แม้จะนับถือศาสนาดั้งเดิมของชาวมองโกล แต่เขาก็เปิดกว้างต่อความเชื่อและวัฒนธรรมอื่นๆ ทัศนคตินี้ช่วยให้เขาสามารถปกครองดินแดนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพในภายหลัง การฝึกฝนทักษะการรบในวัยรุ่นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนายุทธวิธีและกลยุทธ์ทางการทหาร เตมูจินเรียนรู้การใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ การวางกำลังทหาร และการใช้การหลอกล่อศัตรูทักษะเหล่านี้ กลายเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับชัยชนะทางการทหารของเขาในอนาคต ต่อมาเขาได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าเผ่า และได้ชวนพรรคพวกดื่มน้ำสาบานกันเป็นพี่เป็นน้องกัน และระดมนักรบในเผ่าต่างๆ มาจัดตั้งเป็นกองทัพที่แข็งแกร่ง การรบหลายครั้งทำให้เขาได้รับชัยชนะทุกครั้ง กองทัพของเขามีพลังอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ จนสู้รบกับเผ่าอื่นๆ ในเขตนั้นชนะทั้งหมด รวมไปถึงเผ่าฉินในจีนตอนเหนือ ต่อมาเตมูจินก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเจงกิสข่าน และทำการปฏิรูประบบทหารให้มีความแข็งแกร่งในการทำสงคราม ให้มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระองค์ มีการจัดระบบรักษาความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน นายทหารผู้ใดที่มีผลงานดีเยี่ยม ก็ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการในหัวเมืองต่างๆ เจงกิสข่าน รู้ดีว่าชาวจีนเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมสูง จึงได้ทำการสร้างความสัมพันธ์ไว้อย่างดี เพราะจะได้ใช้ความรู้ของชาวจีนต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ยังให้โอกาสพระราชบุตรในการเรียนภาษาตุรกี เพื่อสานสัมพันธ์กับอาณาจักรตุรกี เจงกิสข่านเป็นจักรพรรดิที่อัจฉริยะ นอกเหนือจากการรบเทียบเท่ากับอเล็กซานเดอร์หรืออากษัตริย์ซีซ่าหรือนโปเลียนกองทัพของเจงกิสข่าน มีความเชี่ยวชาญชำนาญการสงครามด้วยการขี่ม้าและการใช้ธนู ดังจะเห็นได้จากยุทธวิธีในการทำสงครามคือ เจงกิสข่านมักจะสั่งให้กองทัพม้าเข้าโจมตี และทำทีพ่ายแพ้ ต้องถอยหนีทำให้ข้าศึกต้องควบม้าไล่ตามมาติดๆจังหวะนี้ เองทัพเสริมที่คอยดักโจมตีอยู่บุกทะลวงจนแตกพ่ายหมดไปหลายต่อหลายครั้ง ทักษะในการควบคุมและบังคับม้าขั้นสูงนี้ ถือว่ามีส่วนให้เจงกิสข่านมีชัยเหนือศัตรูได้อย่างง่ายดาย กองทัพของเขาสามารถยึดครองพื้นที่ได้อย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ทะเลดำจนถึงทะเลเหลือง เรียกว่าทุกคนทุกแห่งที่กองทัพมองโกลเดินไปเยือนที่นั่น คือดินแดนแห่งชัยชนะของพวกเขา นอกจากนี้เจงกิสข่านได้นำเอาอารยธรรมถิ่นในดินแดนระหว่างทางที่ไปรบ มาผสมกับอารยธรรมของตน เช่น เอาเทคโนโลยีของจีน และอิหร่าน มาใช้ในการสร้างปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูง นำความรู้ของเกษตรกรชาวจีน มาสร้างระบบชลประทานให้ชาวมองโกลได้หลายโครงการ ไม่แปลกใจเลยที่นักประวัติศาสตร์หลายคนยอมรับว่า เจงกิสข่านเป็นจักรพรรดิอัจฉริยะพระองค์หนึ่ง เพราะว่านอกจากเป็นนักรบที่เก่งกาจแล้ว ยังมีความรอบรู้รอบด้านทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคม เรียกได้ว่ารู้ครบเครื่องจริงๆ ความอัจฉริยะนักรบเจงกิสข่าน ความเก่งกาจของเจงกิสข่าน เริ่มปรากฏชัด เมื่อเขาสามารถรวบรวมชนเผ่าต่างๆ ในมองโกเลียเข้าด้วยกัน ด้วยการผสมผสานระหว่างการใช้กำลังและการทูต เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเจรจา และการสร้างพันธมิตร โดยเฉพาะการสร้างระบบพันธมิตร ผ่านการแต่งงาน การรับบุตรบุญธรรม และการให้ตำแหน่งสำคัญแก่ผู้ที่จงรักภักดี ระบบการปกครองที่เขาสร้างขึ้นนั้น มีความก้าวหน้าและยุติธรรมสำหรับยุคสมัยนั้น หนึ่งในความเก่งกาจที่โดดเด่นที่สุดของเจงกิสข่าน คือการปฏิรูประบบกองทัพเขาจัดระเบียบกองทัพใหม่ โดยใช้ระบบทศวรรษแบ่งกำลังพลเป็นหน่วยย่อยตั้งแต่ 10 คน100คนพันคน และหมื่นคนระบบนี้ทำให้การบังคับบัญชา มีประสิทธิภาพสูง และกลายเป็นต้นแบบให้กับกองทัพในยุคต่อมา นอกจากนี้เขายังปฏิวัติยุทธวิธี การรบด้วยการผสมผสานความเร็ว และความคล่องตัวของทหารม้ามองโกลเข้ากับอาวุธที่ทันสมัย เช่น ธนูประกอบม้า ซึ่งทำให้กองทัพของเขามีความได้เปรียบในการรบอย่างมาก ความสามารถในการบริหารจัดการของเจงกิสข่าน ยังรวมถึงการสร้างระบบไปรษณีย์ที่มีประสิทธิภาพ เรียกว่า ยำ ซึ่งเป็นระบบการส่งข่าวสาร และขนส่งที่รวดเร็วที่สุดในโลกยุคนั้น มีสถานีม้าตั้งอยู่ทุกระยะทางประมาณ 30-40 กิโลเมตร ทำให้การติดต่อสื่อสาร และการปกครองอาณาจักรขนาดใหญ่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการปกครองเจงกิสข่าน ได้สร้างระบบกฎหมายที่เรียกว่า ยาซา ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายที่รวบรวมทั้งกฎหมายจารีตประเพณี และกฎหมายใหม่ที่เขาบัญญัติขึ้น กฎหมายนี้มีความก้าวหน้าในหลายด้าน เช่น การห้ามการเลือกปฏิบัติทางศาสนา การกำหนดสิทธิของสตรี และการวางระบบภาษีที่เป็นธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งระบบราชการที่มีประสิทธิภาพ โดยคัดเลือกข้าราชการจากความสามารถมากกว่าชาติกำเนิด ความเก่งกาจอีกประการหนึ่งของเจงกิสข่าน คือการส่งเสริมการค้าและวัฒนธรรม แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงในฐานะนักรบ แต่เขาก็เข้าใจความสำคัญของการค้าระหว่างประเทศ เขาได้สร้างเส้นทางการค้าที่ปลอดภัยเชื่อมระหว่างเอเชียและยุโรป ซึ่งต่อมากลายเป็นที่รู้จักในชื่อ เส้นทางสายไหม การค้าที่รุ่งเรืองนี้นำมาซึ่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม วิทยาการ และเทคโนโลยีระหว่างตะวันออกและตะวันตก ในด้านการทหารเจงกิสข่าน ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะทางยุทธศาสตร์ เขาใช้วิธีการรบที่หลากหลายทั้งการรบตรงหน้าการล่อให้ข้าศึกหลงกล และการใช้จิตวิทยาสงครามกองทัพของเขา มีความสามารถในการปรับตัวสูง สามารถรบได้ทั้งในทุ่งโล่งและการล้อมเมือง มีการใช้เทคโนโลยีการสงครามที่ก้าวหน้า เช่น เครื่องยิงหิน และการใช้ดินปืน ซึ่งได้รับมาจากจีน นอกจากนี้เจงกิสข่านยังเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เขาเข้าใจความสำคัญของการศึกษาและการพัฒนาเทคโนโลยี จึงส่งเสริมให้มีการรวบรวมความรู้จากดินแดนต่างๆ ที่เขาพิชิต ได้มีการจ้างนักปราชญ์ช่างฝีมือ และผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายวัฒนธรรม มาทำงานในราชสำนัก ทำให้จักรวรรดิมองโกลกลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และนวัตกรรม ความเก่งกาจในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ของเจงกิสข่าน ก็เป็นที่ประจักษ์ เขามีความสามารถในการมองเห็นศักยภาพของผู้คน และมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถ เขาให้โอกาสแก่ผู้มีความสามารถโดยไม่คำนึงถึงชาติกำเนิดหรือฐานะทางสังคม เขาได้วางระบบการสืบทอดตำแหน่งที่ชัดเจน และเตรียมความพร้อมให้แก่ทายาทของเขา โดยแบ่งจักรวรรดิออกเป็นส่วนๆให้บุตรชายแต่ละคนปกครอง แต่ยังคงความเป็นเอกภาพของจักรวรรดิไว้ได้ ระบบนี้ช่วยให้จักรวรรดิมองโกลยังคงความเข้มแข็งต่อไปได้หลายชั่วอายุคนหลังจากที่เขาสิ้นชีวิต ความสำเร็จของเจงกิสข่านไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากความสามารถหลายด้านที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทั้งความกล้าหาญ ความเด็ดขาด ความฉลาดในการวางแผน และความสามารถในการบริหารจัดการ เขาได้สร้างระบบการปกครองที่ก้าวหน้า ระบบการทหารที่มีประสิทธิภาพ และเครือข่ายการค้าที่กว้างขวาง ช่วงบั้นปลายชีวิตของเจงกิสข่าน ผู้สร้างจักรวรรดิมองโกล อันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แม้จะมีอายุมากแล้วแต่ พระองค์ก็ยังคงมุ่งมั่นในการขยายอาณาจักรไปทั่วเอเชีย การรุกรานดินแดนต่างๆ ยังคงดำเนินต่อไป แม้ในวัยชรา โดยเฉพาะการรุกรานอาณาจักรซีเซีย ระหว่างการรุกรานซีเซียนี้เองที่เจงกิสข่าน เริ่มล้มป่วยลงมีการบันทึกว่าพระองค์ตกม้า ระหว่างการล่าสัตว์ และอาการบาดเจ็บทำให้สุขภาพทรุดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม แม้จะป่วยหนักเจงกิสข่าน ก็ยังคงกำกับดูแลการรบจนกระทั่งซีเซียถูกพิชิตได้สำเร็จในปีคศ 1227 ก่อนสิ้นพระชนม์ เจงกิสข่านได้เรียกประชุมบรรดาโอรส และขุนนางคนสำคัญ เพื่อวางแผนการสืบทอดอำนาจ และการปกครองจักรวรรดิอันกว้างใหญ่ พระองค์เลือกโอรสองค์ที่ 3 คือโอกไตเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งข่านใหญ่ต่อจากพระองค์ การเลือกโอกไตนี้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายคน เพราะตามธรรมเนียมแล้ว โอรสองค์โตควรได้รับการสืบทอดตำแหน่ง แต่เจงกิสข่านเห็นว่าโอกไตมีความสามารถในการปกครองและการทูตมากกว่า เจงกิสข่านสิ้นพระชนม์ในเดือนสิงหาคม คศ 1227 ขณะมีพระชนมายุ 65 ปี สาเหตุการสิ้นพระชนม์ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ บางทฤษฎีระบุว่าเป็นผลจากการบาดเจ็บจากการตกม้า บางทฤษฎีก็ว่าเป็นโรคปอดบวม หรือไข้มาลาเรีย ศพของพระองค์ถูกนำกลับไปยังมองโกเลีย และถูกฝังในสถานที่ลับ ซึ่งไม่มีใครรู้จนถึงทุกวันนี้ ตามธรรมเนียมมองโกลผู้ที่ร่วมขบวนฝังพระศพ จะถูกสังหารเพื่อรักษาความลับของสุสาน มรดกที่เจงกิสข่านทิ้งไว้คือ จักรวรรดิที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ทะเลจีนตะวันออกไปจนถึงทะเลดำ พระองค์ไม่เพียงสร้างอาณาจักรด้วยกำลังทหาร แต่ยังวางรากฐานระบบการปกครองการสื่อสาร และการค้าที่มีประสิทธิภาพระบบไปรษณีย์ม้าเร็ว การใช้ธนบัตร และการสร้างเส้นทางการค้าที่ปลอดภัย ล้วนเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นภายใต้การปกครองของพระองค์ แม้จะสิ้นชีวิตไปแล้ว แต่อิทธิพลของเจงกิสข่านยังคงสืบทอดผ่านรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่ขยายจักรวรรดิมองโกลให้กว้างใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีก จนกลายเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเจงกิสข่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิง ฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ